หอมๆพี่น้องเราก็มีใส่บักเขือนำ ทั้งทายทั้งจับทายทั้งอันกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อน รอให้เดือดก่อนนะคะรอให้เดือดแล้ว ให้เปื่อยให้สุกก่อนจ้า แซ่บบ่ปุดอุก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  ยังไม่ได้ใส่ผักนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ มันจะแซ่บบ่พี่น้องยังไม่ได้ใส่ผักเลยจ้ะนัวพี่น้อง เห็นไหมคะ พี่น้องเราก็มี ผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาขัวเคียงก่อนพี่น้อง พี่น้องเราก็มี ผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาขัวเคียงก่อนพี่น้อง สิพามาออมกบพี่น้องตำเครื่องก่อนนะคะเนาะ ตำตะไคร้ใส่ พริกแดงจินดานะคะเพื่อนๆตำให้โขลกให้ละเอียดจ้ะแล้วเราค่อยเอาผักลงนะคะ เราก็มาปิดฝากันเลยจ้า ปิดฝาไว้พี่น้อง กบนี่ก็มันอยู่พี่น้องจ้า คั่วแห้งๆค่ะ <laughs> ผักใส่พี่น้องค่ะ ฝากหน่อย ควนห่วยห่วย <laughs> อ่อมแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องอ่อมกบ ขัวเคี่ยงให้หอมกัน ผักสลด นัวน้องแล้วก็มี ผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาขัวเคี่ยงก่อนพี่น้อง หอมพี่น้องแล้วเราก็เติมน้ำ ข้วนห่วยห่วยพี่น้องค่ะ ผักสลด นัว กบนี่ก็มันอยู่พี่น้องจ้า คั่วแห้งแห้งๆค่ะ ใส่ผักกระแยงใส่ ผักชีใส่ดอกบักอึ อันนี้ก็กบเฮาพี่น้อง กบนา ซื้อมาแล้วก็ว่า มันพี่น้อง กบนี่ก็มันอยู่พี่น้องจ้า คั่วให้แห้งๆค่ะ เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดติดตามให้หน่อยเด้อ ช่องช่อพาแซ่บนัวนะคะ หอมๆกันจ้ะ จากนั้นก็ใส่กบลงไปเลยพี่น้อง ใส่กบลงไปเลยจ้ะ ใส่กบลงไปคั่ว คั่วให้แห้งๆหอมๆ ใส่ผักกระแยงหอมๆ ใส่ผักชีนะคะ ใส่ดอกหอม ดอกบักฟักทองนะคะ สิพามาอ่อมกบพี่น้อง ตำเครื่องก่อนนะคะเนาะ ตำตะไคร้ใส่ พริกแดงจินดานะคะเพื่อนๆ ตำให้โขลกให้ละเอียดจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันมื้อนี้ กบน้อยบ่แม่นกบใหญ่หรอกจ้ะพี่น้อง กบน้อยๆกบ บ่ทันได้พอนั่นดอก กบน้อยไม่ใช่กบแก่นะคะ กบอ่อนอยู่ แล้วเราค่อยเอาผักลงนะคะ เราก็มาปิดฝากันเลยจ้า ปิดฝาไว้พี่น้อง หอมๆคักๆแซ่บๆพี่น้อง กรบๆ ผักสลด นัวน้องแล้วก็มีอัน ผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาขั่วเคียงก่อนพี่น้อง นัวพี่น้อง เห็นไหมคะ ใส่ผักลงไป แซ่บพี่น้อง กบ กบยั่วๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อนๆน้ำลงไปนะคะนะ เติมน้ำให้ฟดแบบว่านั่นแล้วก็ปิดฝาไว้ยามนั้นเราก็ค่อยใส่ผักลงไปพี่น้อง ใส่ผักกระแยงใส่ ผักชีใส่ดอกบักอึ <laughs> ผักใส่พี่น้องค่ะ ฝากหน่อยคั่วเคียงให้หอม เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดติดตามให้หน่อยเด้อ ช่องช่อพาแซ่บนัวนะคะ น้ำลงไปนะคะนะ เติมน้ำให้ฟดแบบว่านั่นแล้วก็ปิดฝาไว้ยามนั้นเราก็ค่อยใส่ผักลงไปพี่น้อง ควนห่วยห่วย <laughs> อ่อมแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องอ่อมกบ คั่วเคี่ยงให้หอมกัน คั่วเริ่มสิแห้งแล้วจ้ะต้องคั่วให้แห้งๆค่อยหอมหอมเฮาใส่ผักลงไป คั่วให้หอมๆแห้งๆแล้วพี่น้องแล้วเฮาค่อยเติมนัวพี่น้อง เห็นไหมคะ อ่อม กบนา ใส่น้ำลงไปพี่น้องใส่น้ำแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจักหน่อย สูตรซอบพี่น้องแล้วก็มีผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาคั่วเคี่ยงก่อนพี่น้อง แล้วก็มี ผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาคั่วเคี่ยงก่อนพี่น้อง หอมพี่น้องแล้วเราค่อยเติมน้ำ ควนห่วยห่วยพี่น้องค่ะ พี่น้องแล้วก็มี ผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาคั่วเคี่ยงก่อนพี่น้อง รอให้ผักสลดแล้วเราก็เตรียม เสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ รอให้ผักสลดแล้วเราก็เตรียม เสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใช้ข้าวเบียร์อ่อนอัวรัว เรามาใส่ผักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ รอให้ผักสลดแล้วเราก็เตรียม เสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะน้ำลงไปนะคะนะ เติมน้ำให้ฟดแบบว่านั่นแล้วก็ปิดฝาไว้ยามนั้นเราก็ค่อยใส่ผักลงไปพี่น้อง นัวพี่น้อง เห็นไหมคะ หอมๆกันจ้ะ จากนั้นก็ใส่กบลงไปเลยพี่น้องใส่กบลงไปเลยจ้ะใส่กบลงไปคั่ว คั่วให้แห้งๆหอมๆพี่น้องแล้วก็มี ผักกระแยงนะคะนี่ผักกระแยงผักกระแยงจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาคั่วเคี่ยงก่อนพี่น้อง คั่วให้หอม คั่วกบแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง รอให้ผักสลดแล้วเราก็เตรียม เสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะกดติดตามให้หน่อยเด้อ ช่องช่อพาแซ่บนัวนะคะ คั่วเริ่มสิแห้งแล้วจ้ะต้องคั่วให้แห้งๆค่อยหอมๆเฮาใส่ผักลงไป คั่วให้หอมๆแห้งๆแล้วพี่น้องแล้วเฮาค่อยเติมกบ กบยั่วๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อนๆสิพามาออมกบพี่น้องตำเครื่องก่อนนะคะเนาะ ตำตะไคร้ใส่ พริกแดงจินดานะคะเพื่อนๆตำให้โขลกให้ละเอียดจ้ะสิพามาออมกบพี่น้องตำเครื่องก่อนนะคะเนาะ ตำตะไคร้ใส่ พริกแดงจินดานะคะเพื่อนๆตำให้โขลกให้ละเอียดจ้ะ แซ่บบ่ฟดอุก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  ใส่ผักลงไป ใส่